สุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน ที่ได้ติดตาม รับฟังรับชมคลิปนี้ วันนี้ออกมาพูดวันพระ แล้วก็เป็นวันพระที่ ตรงกับวันหยุด วันหยุดทางพระพุทธศาสนา และก็วันหยุดทาง โลก แต่ว่าทางพระพุทธศาสนานั้นท่านไม่ได้บอกว่าวันหยุดหรอก เป็นวันพระ คือเป็นวันฟังธรรม แล้วก็เป็นวัน อุโบสถ วันหยุดจากกิจกรรมอื่น ที่ภายนอกให้มัน เป็นวันหยุดเพื่อทำกิจกรรมภายใน ภายในตัวเองรักษากายรักษาวาจา ให้อยู่ในอาการอันสงบ แล้วก็มาฟังธรรมะบำเพ็ญภาวนารักษาใจ ทำใจให้สงบด้วย เรียกว่าสงบภายนอกภายใน สัปดาห์หนึ่งก็มาหาความสุขให้แก่ชีวิตสักวันหนึ่งเป็นกำไรชีวิต หาได้ยากนะ ยิ่งโลกยุคนี้สมัยนี้ เป็นโลกแห่งความวุ่นวาย ในหลายด้านหลายมิติ ฟังวิทยุก็วุ่นวายดูโทรทัศน์ก็วุ่นวาย อ่านหนังสือก็วุ่นวาย เพราะว่าข่าววุ่นวายมัน มาถึงเรา จะให้เราไม่คิดได้อย่างไรล่ะ มันต้องคิดบ้าง พอคิดนะอันน้นก็ดีอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดี ถ้าคิดในมุมชั่วโอ้ยอันนู้นก็ชั่วอันนี้ก็ร้าย อันนั้นก็ใช้ไม่ได้ มันวุ่นวายอะทีนี้ เพราะฉะนั้นการที่มารักษาอุโบสถนี่ทำกาย วาจาให้สงบไม่วุ่นวาย แล้วก็ มาฟังธรรมเพื่อทำใจให้สงบ ฟังพระสอนบ้างทำตามพระสอนบ้าง ก็จะทำให้ชีวิตจิตใจนี้มีแต่ความสงบ และเราจะพบกับความสุข ความสุขนี้เป็นความสุขพิเศษ หาที่ไหนไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ไว้ จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่เรานี่แหละ สวัสดี